สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Theycallmesundeep นั่นเองยูฮู วันนี้เราก็จะมาดูกันที่ช่อง Call Me พี่ชีนะได้บอกไว้ว่า ต้องขอบคุณช่อง Call Me พี่ชีมากๆที่ มีคลิปแบบนี้ให้เราทำด้วยนะก็คือการที่แม่มดไม่ไม่สามารถเล่นในด่านโรงพยาบาลได้นะทุกคนซึ่งผมก็จะมาลองเล่นให้นอนๆดูนะครับนอนๆก็มาดูกันว่ามันจะเป็นกระสือหรือแม่มดนะครับ ก็เอาเอาแดงบวกเขียวได้ล่องหนนะทุกคนช่วยกันจำต้องจำแบบ มนแบบมนมนคาถาอ๋อผีอยู่ข้างล่างนะทุกคนไม่รู้ว่าใช่แม่มดหรือกระสือนะครับเพราะว่าตอนนั้นอะผมอะไปดูช่องคอมีพี่ชีมาพี่เขาอะพาไปดูมันคือกระสือนะครับน้องๆก็ก็เลยได้ดูมันเป็นกระสือก็เลยมาเจออีกทีนึงมาดูกันสิว่ามันจะเป็นแม่มดหรือกระสือนะครับ ไปต่อเรื่อยๆนะครับ อ่าอี ผีมางวะเนี่ย มายังเนี่ยเฮ้ย ตรงนี้มีเขียวนะนี้มีเขียวช่วยกันจำด้วยนะทุกคน ไม่มีสักอย่างเลยตู้เอามาเพื่ออะไรวะเนี่ย อ่าเขียวบวกเขียวได้อายนะครับ กินอะไรวะ ใครได้ยินเสียงแมงวันบ้างเนี่ยโอ้โหส้วมส้วมเหม็นมาก โอ้โหแบบ อีอีนั่นมาแล้ว อีนางตัวดีมันมาแล้วนางตัวดี จะจะตบให้มาซิไหนลองดูกันดีกว่าผมคิดว่าผมจะไม่ออกไปดูโดยตรงนะเพราะว่าเป็นคนขี้กลัวนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวนะคะนอนๆก็ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะเป็นกระสือหรือเป็นแม่มดนะโอ๊ยโอ๊ย หน้าจอเบอร์นะ ซึ่งตอนนี้คือใครได้ยินเสียงแมงวันบ้างนะ แมงวันแบบโอ้โหเงี้ยเงี้ยเงี้ยใหญ่เลยนะทุกคนตอนนี้คือแบบ งง ไปดูกันซิว่ามันไปยังนะทุกคนเออเฮือก เออเฮือกเออไหนวะอ่ะมันไปแล้วนะทุกคนไม่รู้มันอยู่ข้างบนหรือข้างล่างนะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนอ่า ถุงอะครบแล้วนะคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันคือ ตัวอะไรนะคะ ว่าจะล่องหนไปตรงนี้มีแดงใช่ไหมข้างนอกมันมีแดงกับเขียวอยู่เลยเดี๋ยวขีแดงบวกเขียวใช่ไหม เออน่าจะใช่เนาะ มามาดูกันนะว่ามันใช่แดงบวกเขียวใช่เปล่านะถ้ากดผิดก็คือจบเลยนะจบเลยต้องไปเอาอีกฝั่งหนึ่งก็คืออยู่ข้างล่างไม่ข้างบนนะทุกคนครับแล้วตอนอ่ะตรงนี้มีเขียวนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าตรงนั้นมีแดงหรือเปล่าอ่ะตรงนี้มีแดงงั้นกินแดงนะ กินแดงไปกินเขียวโอ้โหชักช้าไปไปดูกันดีกว่าว่ากระสือหรือแม่มดทำทะเรมทำแถมทำแถมแถม อ่ามันอยู่ข้างบนนะครับนอนนอน ไหนใช่กระสือหรือเปล่าใช่กระสือ อ้าวสวัสดีฉันกระสือเองแหละแม่มดไม่มา
นี่วันดีฉันก็สื่อเองล่ะวันนี้แม่มดไม่มาฉันก็เลยต้องมาแทนล่ะวันนี้แม่มดอะ
แม่มดบอกว่าแม่มดจะต้องไปทำ น้ำมนต์ก่อนล่ะฉันก็เลยมาแทนมาสระผมที่นี่แหละ
ไปทำ น้ำมนต์น่ะฉันก็เลยต้องมาที่นี่ก่อนมาแทนแม่มดแม่มดบอกแม่มดไม่ว่างมาหลอกแกหรอก
แป้งมาแล้วก็แบบใช้ผมโอ้โหเซนซิล ผมนุ่มสลวยแบบโอ้โห ผมนุ่มสะบัดสวัยเลย คือแบบ ไหนมาดูไอดิดูไอเล่นหน่อย เอามันยังไม่มาถึงอะอยากเห็นหน้าตัวเองอยากเห็นหน้าตัวเองอะมันจะเป็นยังไงวะ เอ้ยงั้นไปดีกว่านะเวลามันจะหมดแล้วนะ ทุกคนอะมา โฆษณาขั้นนะครับ
มันเป็นไปตามที่
ไปไอ้เฮ้ย
มันเป็นไปตามที่ใน YouTube เขาบอกจริงๆนะก็คือไปดูมาจากช่อง
เฮ้ยเยอะเยอะ
เอ่อคอมีพี่ชีนะซึ่งพี่เขาได้พาไปดูว่าการเล่นด่านแม่มดในด่านโรงพยาบาลเนี่ย มันมันกลายเป็นกระสือทุกคนซึ่ง ทุกคนเห็นกัน เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเห็นกันหมด ผมก็เห็นทุกคนก็เห็นหมด ท่านผู้ชมเห็นหมดเลย คือ สรุปก็คือไม่สามารถเล่นแม่มดในด่านโรงพยาบาลได้นั่นเองจริงๆนะซึ่งตอนแรกอะ เราก็งงแล้วเราก็เลยมา อัดคลิปถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันเลยว่า มันจริงหรือเปล่านะ ก็คือไม่สามารถเล่นได้นะเพราะว่าถ้าเอาแม่มดมาเล่นในด่านโรงพยาบาลเนี่ย มันจะเหมือนมันว่ามันจะขี้โกงมากนะเพราะว่า แม่มดมันจะมีทั้งโทเทมแล้วคือเราต้องเวลา เวลาแบบว่าล่องหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันต้อง แล้วเราโดนโทเทมปุ๊บเราก็ต้องกด มันก็จะอาจจะเสียเวลาในการ วาร์ปนั่นเองหายตัวนั่นเองนะ อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Theycallmesundeep ด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ดิบด้วยนะครับ ในการทำคลิปเนาะก็บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ กดไลค์ด้วยนะ